สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
วะ
ไม่รู้
ป้า
งงปะ
มา เอากินน้ำก่อน
คอเสียงแบบไม่ได้เลยทุกคน สาว สภาพ
แล้วใครจะซื้อยาพ่นให้
เนาะ
ฝากพี่เก่งเหรอ
เดี๋ยวค่อยคิด
ก็ไปบอกออกอาการเขา เขาจะให้ยายาพ่นมาถูกเออ
เดี๋ยวดูไปเลือกเอง ถ้าเขามี ถ้าเขามีเบตาดีนอ่ะหนูจะเอาเบตาดีน
แต่โทรไปเนี่ยบอกเขาได้
ก็ต้องถาม
บอกพี่เก่ง
อืมถามพี่เก่งก็ได้นะว่าแบบ
พี่เก่งจะให้ได้เออจะโทรให้
เอายี่ห้อเอาเบตาดีนอ่ะมันดี
อืม
ตอนหนูเป็นโควิดตอนหนูก็คือหายไอเลยอ่ะไม่ไอเลยสักแอะ รสชาติแย่หน่อยแต่ดี หนูพองไหมหรอหนูได้ด่าหนูก็สบายปากละ สักที แค่นั้นหนูก็สบายใจแล้วค่ะ ขอให้ได้แบบ อ้าปากพูดหน่อยก็มีความสุขละสะใจละ นึกออกปะ นึกออกปะ ว้ายทะลุตายแล้ว ค่อยคิด ตั้งหลักก่อน โอ้โห เจาะอะไรเนี่ย เจาะทะลุ เจาะทะลุก่อนแล้วกัน พี่พีไปไหนพี่พีทำงานดิเธอ พี่จะไปไหนล่ะเขาก็ทำงานหากินก่อน โมเดลไปโมเดลอยู่โรงเรียนค่ะ โมเดลอยู่วันที่สิบห้า ฉันลืมว่า ฉันเพิ่งเปลี่ยนหัวมาแล้วหัวมัน ค่อนข้างที่จะจึ้ง ฉันว่าวันนี้ไม่ work เลยอ่ะ นึกออกปะ อยากเห็นหมาทั้งหมด ไปดูในคลิปเลย ไปดูในคลิป ลงไว้ให้แล้วไปดูในคลิปเลย เฮ้ยนี่มันวันอะไรเนี่ยนอนดีกว่า เลิก เลิกไหม เลิก พี่ปุ๋มอะไรนะเก็บไข่ได้กี่ฟองใช่ไหมคะ แปดฟอง เหนื่อยและท้อเหลือเกิน ค่ะแม่ ค่ะแม่ อะไรของเขา โทรมาก็ไม่พูดพูดแต่คำว่า workpoint อ้าว ค่ะแม่ อะไรแม่ ฮะ คืออะไรอ่ะ อ้าวแล้วแม่ไม่มีเหรอ แม่โทรหาคิวเองเลย คิวอืม ไม่ก็เขาให้มันเป็นคนจัดการหนูเป็นคนให้มันจัดการ แม่โทรหาคิวเลย งง ตอนแรกบอกมีช่างตอนนี้บอกไม่มีช่าง ตอนสิบสองโมงครึ่ง เทได้ไหมไม่ไปละ บอกว่าไม่สบาย <coughs> เราไม่ใช่เลยนะ ไม่สบายจริงค่ะ ดูเสียงด้วย <coughs> วันนี้ไปรายการแฉอย่าลืมติดตามนะคะ ชม เต่าพนมมือซึ่ง ฉันก็มี ฉันมีสี ทั้งสีชมพูและสีเขียว จะ หนูแค่อยากด่าเฉยนึกออกปะ นึกออกไหมแค่แบบ แค่แบบตัวเองด่าคนอื่นได้คนเดียวเหรอ คนอื่นเขาไม่มีปากไม่มีเสียงเหรอ <laughs> เขาอาจจะไม่ได้ด่าหนูก็ได้นะเดี๋ยวเขาจะหาว่าร้อนตัว มองจากดาวอังคารยังรู้เลย อาจจะคิดว่าคนอื่นโง่ บังอุ้ยบังเอิญจังเลย อุ้ย คล้ายกันจังอย่างเงี้ยนึกออกปะ <coughs> แต่จริงเราดูนิยายเวอร์พระอาจารย์สุภาพมา สุภาพชนหนึ่ง เต่าทองน่ารักจังลูก ตัวเรือเต่าทองน่ารักมากดูดิ น่ารักปะ <coughs> โมเดลเป็นไงบ้าง โมเดลดีแล้วค่ะ โมเดลก็คือเป็นภูมิแพ้ เพราะว่าพอทุกครั้งเลยถ้าเกิดหนูพาไปเดินรอบทะเลสาบอะโมเดลเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ภูมิแพ้กำเริบ ฝุ่นมันเยอะไง น่ารักมาก กอบอไม่ใส่แมสฝุ่นกันฝุ่นเหรอคะ นิดหน่อยอะขี้เกียจอะเดี๋ยวเป็นสิวขึ้นอีกอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ กั้นหายใจอยู่ตอนตอน ตอนเจาะ โอ๊ยแล้วเสียงอย่างนี้แล้วเป็น ทำงานยังไงอะเสียงหนูเป็นอย่างเงี้ยหึ สภาพเสียงเป็นอย่างนี้ทำงานยังไงเอ่ย <coughs> ช่วยด้วย ชีวิต พี่แก้มจะกลับมาเล่นละครอีกไหม ไม่น่านะ พี่ไม่น่าเล่นน่ะ พี่พูดจริงๆ ไม่น่า โอกาสแบบน้อยอ่ะ